ครับสวัสดีครับเพื่อนๆก็มาพบกับมาโชว์ไก่ กันอีกคลิปหนึ่งนะครับ ก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปเท่าไหร่เนาะเพราะว่า เราก็ทำหมดแล้วนะครับผมก็ทำหมดไปแล้วนี่ มันก็ทำไปหมดเกือบทุกอย่างแล้วนะครับก็จะเหลือแค่ใส่ปุ๋ยตอน6เดือนนะครับ สำหรับแปลงที่ทำเคมีนะครับ แล้วก็ ฉีดน้ำหมักขี้หมูแค่นั้นแหละ ก็คือวันนี้ก็จะพาเพื่อนมาฉีดน้ำหมักขี้หมูนะครับก็มันแปลงนี้จะเป็นแปลงอินทรีย์นะครับ ก็เริ่มลงหัวแล้วนะครับเนี่ย อายุก็ กำลังจะเข้า5เดือนนะครับเพราะว่าปลูกวันที่25เมษายนวันนี้ก็รู้สึกจะวันที่24เนาะ24กันยาก็ เกือบ5เดือนอ่ะตีเป็น5เดือนนะครับ ก็เริ่มลงหัวแล้วนะครับก็ ตัวนี้จะเป็นฉีดน้ำหมักขี้หมูรอบที่5นะครับจริงๆแล้วมันจะเป็น ถ้าอย่างที่ผมแนะนำก็คือเดือนละ2ครั้งที่จริงมันต้องเป็นรอบที่10แล้วแต่ว่า ผมก็บริหารเวลาไม่ได้เนาะ นะครับแต่อย่างน้อยๆก็ให้มันได้เดือนละครั้งนะครับเหมือนของผมก็ครั้งที่5รอบที่5นะครับ น้ำหมักขี้หมูที่ใช้ก็เพิ่มขึ้นนะครับจากอายุมัน1เดือน น้ำหมักขี้หมู1ลิตรต่อน้ำ20ลิตร2เดือนก็2ลิตร3เดือนก็3ลิตรต่อน้ำ20ลิตร มันอายุ5เดือนก็เป็นน้ำหมักขี้หมู5ลิตรนะครับ ผสมกับกาแฟนะครับหรือว่าเป็นพวกผลไม้ที่มันมีโพแทสเซียมเนาะสำหรับแปลงที่มันเป็น อินทรีย์เนาะแปลงที่ทำอินทรีย์นะครับ แล้วก็ต่อน้ำเปล่า นะครับ15ลิตรถ้าเป็นถัง20ลิตรแต่ถ้าเกิดเป็นถัง25ลิตรก็ น้ำหมักขี้หมู5ลิตรต่อน้ำ20ลิตรนะครับ เดี๋ยวเรามาฉีดกันครับ เดี๋ยวเรามาฉีดกันเนาะ เดี๋ยวถ้าไม่ได้ลงคลิปเดี๋ยวเพื่อนๆจะว่าหายไปไหนแล้วนะครับ ก็ไม่มีอะไรครับฉีดแค่น้ำหมักขี้หมูแล้วก็ รอแค่ขูดแค่นั้นนะครับ ก็เลยไม่ค่อยได้ถ่ายอะไรลงนะครับเพราะว่ามันก็สมบูรณ์หมดแล้วครับ เดี๋ยวเรามาฉีดกันครับ ครับการฉีดก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆก็ฉีด นะฮะพยายามให้โดนโคลนแล้วก็ดินนะครับ พยายามให้โดนโคลนแล้วก็ดินนะฮะ <coughs> นะครับ ถามว่าเวลาไหนฉีด ก็เราฉีดใส่ดินฉีดได้ทั้งวันนะครับจริงๆฉีดได้ทั้งวันแต่คือ ถ้าเกิดดินมีความชื้นจะยิ่งดีนะครับ แต่ถ้าเกิด มันเยอะจริงๆก็ฉีดตอนกลางวันได้ครับเพราะว่าเราฉีดใส่ดินนะฮะเราฉีดใส่ดินนะครับเพื่อนๆ ถ้าจะไปฉีดถ้าให้ทางใบโอ้โหให้ไม่ได้ครับมันสูง สูงแล้วนะครับแล้วก็เปลี่ยน ก็เคมีเหมือนกันนะครับก็ทำลักษณะเดียวกันคือ ที่ว่าเอาปุ๋ยเม็ดน่ะ มาละลายแล้วก็ฉีดนะครับใส่โคลนใส่ดินอย่างเงี้ยครับ ก็ลงหัวหมดแล้วนะครับ ลงหัวหมดแล้ว นะครับ ก็มีในบาง ก็มีพี่ๆก็ถามมาในแชทเหมือนกัน ไม่ค่อยเห็นลงคลิปนะเลิกทำแล้วเหรอครับว่าก็คือมันไม่มีอะไรแล้วนะครับ มันก็ไม่ได้มีอะไร ให้ถ่ายแล้วก็มีแต่ฉีดน้ำมันขี้หมูอย่างผมว่าแหละ แล้วก็รอ ตอน 6 เดือนแหละแปลงเคมีเอา ปุ๋ยไปใส่อีกรอบนึงนะครับ แล้วก็รอขุด นะครับ ก็คือถ้าเกิดเราแต่งกิ่งเงี้ยเราก็เดินง่ายครับถึงแม้ต้นสูงต้นใหญ่ นะครับเราก็เดินง่ายแต่ถ้าเกิดมันมีหลายกิ่งหลายก้าน ก็เดินลำบาก ครับ เดี๋ยวเดินไปเดินมาทำให้เขาหักอย่างเงี้ยเขาก็ต้องมาสร้างใหม่นะ สร้างลำต้น สร้างยอดใหม่นะครับ ฉีดเยอะเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับ <laughs> ไม่รู้รอดไหมได้ยังไง ยิ่งฉีดเยอะเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับ เนี่ยดูสีของดินนะครับเขียว นะครับ เขียวจากน้ำมันขี้หมูของเรานี่แหละ <coughs> เดี๋ยวผมจะฉีดให้มันเสร็จนะครับยังไงก็ฝาก พี่ๆกด ไลค์กดซับช่องให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ ขอตัวไปก่อนครับขอบคุณครับ